มื้อนี้งานตัดกิ่งผักขาครับ เหมือนจะเป็นงานหยาบอยู่ มัน มันต้องล่มออกไปทั้งพุ่นนะครับ หรือคนหนึ่งตัดคนหนึ่งดันบ่เลย โอ้ ต้นบักใหญ่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้เครื่องมา ตัดหน่อยหนึ่งละดัน เอิดนั่น เอาต้นใหญ่ได้กัน บ่ลง ไปค้ำครับยูคาครับ ถ้าโดนเข้าไปนะครับ โอ้โห
เลือดครับ
มีเลือดแน่นอน เออ แน่ ต้องระวังตะปูจากไม้ <laughs> ว่าไม่นระวังแต่หนามปลาขาครับต้องระวัง
ระวังตะปูไหม
ตะปูจากไม้อีก โอ้ย ผู้แพ้นี่หงายตั้งเลยครับ กินของ กินของต้นกัน กินของต้นกันนักคือกันนะครับ ปลูกไว้สี่ห้าปีแล้ว หรืออาจจะหลายกว่าสี่ห้าปีนะครับ อืมแต่ว่าตัวเลื่อยนี่มาตรฐานแห่งครับ จวดบาทเดียว ต้องมีถุงมือ ดึงผวดผวดรถถุงมืออยู่รถ อยู่รถบีทีป่ะ นั่น ตัดต้นหนึ่งนี่ข้าวเดียวครับ ปัญหาอยู่ที่การดึงออกมานะครับ อืมเบิ่งตัวอย่างนี่ครับ ตัวอยู่นอกนี่ก็ดึงออกมาง่ายแน่นะครับ การถือฝนเนี่ยเพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มจะเกิดแล้วนะครับ เริ่มป่งออกมาแล้วถือฝน ฝนเทื่อนึงนี่แหละนะครับ เพิ่นก็ป่งยอดออกมา มันมีเครือครับบ่อยากไปเครือกอห่อนะครับ หรือบอระเพ็ดนะครับ มันพันกันอยู่บ่อยากไปอืมอืมส่งไปเฮาก็เล็งยูคาไว้นำครับยูคาซ้ำต้นแขนก็มีแล้วทั้งพุ่นนะครับทางไกลทาง
อ่ะเดี๋ยวมันกระปุก
อืมให้มันคอยย่อยสลายไปเอง <laughs> ว่าเต้นออกจากทาง แต่ว่าบัดสุดท้ายอาจสิจ้องกันลงก็ได้ครับ อืด
มึงจะมาหากูให้ได้ใช่ไหม
ไหนส่ง ส่งเงามันออกมาทางนี้ดิ ดึงออกทางผีได้บ่
ถึงได้แต่ว่ามันไม่เกะกะฝั่งนี้ให้มันลงไปฝั่งนู้น
บ่ไปแล้วข้ามูล
แต่มัน ผุมันก็ไปมันผุง่าย
<laughs> ตัดท่อนมันอีกนะ อืม เออมันแม่นอีหยังแน่เอามันก่อนนะหัวหน้า
เอามึงกันนะ
ห้วย
เอามึงกันนะ
ห้วย
มันเป็นยังไงดูนี่
มันคือสิหยาบหยาบสิอึงแท้ <laughs> งานเช้าครับ เมื่อวานไปลุย งานไถมณทงมานะครับ งานเช้าวันที่สิบเจ็ดนะครับ นั่น เอาดีอยู่หน่อยๆนี่ อ่า แสดงว่าแบตเต็มดี <laughs> ชุดเฮาก็มาแบบง่ายๆนะครับชุดคนงาน ไอ้มีเฮา มาแบบง่ายๆ แต่ว่าบ่ได้ป้องกัน <laughs> หน้างานน้ำหลาย ระวังเอาอื้ออื้อหนีบ นั่น ตัวตายแล้วอยากเหนียวบาด กลิ่นนี่ก็เป็นกลิ่นเดียวกับยอดเลยนะครับ กลิ่นเวลาตัด อ่าตัดผักขาแล้วก็ลองตัดไอ้ต้นซ้ำขานี่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด <laughs> ตัดเข้าบ่นะครับต้นยูคาด้านหลัง <laughs> สามกอ นะครับ จำได้ว่า ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์มาจากสมวงนะครับ ซื้อเป็น ซื้อเป็นอ่า คล้ายๆยกโหลยกกองมาเลยนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นแนว เพื่อกันกันดินนะครับ อืมอ่า อ่านผ้าหมูลงแล้วบัดนี้ คันได้จังหวะอันก็ผ้าหมูลงครับ งานรถไถเมื่อวานนี่ก็วินวินครับ วินวินเอาให้แล้วนะครับฝ่าวน้ำฝนแล้วนะครับ แล้วบ่ายสามแต่ว่าฝนก็ตกลิ้นมานำทางจักกินข้าวกินน้ำหรือบ่ครับคนขับเมื่อวาน <laughs> ไปซื้อของกลับมาได้ละให้หนึ่งมันเอ้าบ่ได้พักตัวนี้ <laughs> พักหลังนี่เฮ็ดให้ตกใจครับไถวิธีใหม่นะครับไถวิธีใหม่เร็วแฮงก็น่ากับไร่อื่นก็น่าสิประมาณนี้ครับก็สิไวขึ้นนะครับ คิดว่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้าต่อไปครับ อาจสิอยู่นำแถวหน้าทางโค้งหรือว่าหน้าอาล่องจังซี่นะครับเมื่อวานก็
นะอันนี้เป็นนาดินทรายมันเร็วๆ
อืมโอ้น่ะเป็นหน้าดินทรายนำ
ครับ
ไถรอบสองนำ
ถ้าเป็นนาดินนาทามก็จะไถช้าไถยาก
อืมเป็นดินทรายรอบสองนำหญ้าหญ้าก็ถูกตึกแต่รอบแรกไปนำนะถูกตัดแต่รอบแรกไปนำคันคือแต่กี้ก็วนหน้าวนหลัง <laughs> แต่ว่าแบบเมื่อวานคือยังคราวเดียวคราวเดียว <laughs>
สมัยตะกี้เข้าไปเอาขอบก่อน
อืม เริ่มเห็นปัญหาครับ <laughs> ตก ตกปีที่สี่
ปีที่สองเนี่ยเอาเอาอันกลางไร่ก่อนแล้วค่อยเก็บขอบ
อืม
เร็วขึ้นเยอะ
อืม
กูเอาอย่างมายัดอีกเนาะบัดนี้เนาะเอาเอาถึงแค่ตรงนี้ก่อนฝั่งรุ่นเอาไว้คุณกูเราเอาไม้มากันดินไว้
อืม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 
พี่เป็นร้อยไร่กับว่าไปนะสูสิมาหาได้โตคนนี่ล่ะ
<laughs> มันจองนะเออเออเออลมมาทางนี้ เจาะเจาะไปครับ หน้าหนึ่งข้าวเดียวข้าวเดียว พี่กายนี่ว่าสิเฮ็ดนะครับ แต่ว่าหญ้าหญ้าถามว่าเฮ็ดเฮ็ดหยัง <laughs> พี่กาย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับ ปีนี้ได้ไอ้หมีมาเฮ็ดให้ สำหรับงานที่ลงเมื่อวานนะครับ ก็มีตัวหนึ่ง แล่นดีเนี่ย ยอดคนเบิงสูงเนี่ยนะครับ โดดจากหมู่สมมติลงไปสามหนึ่งสิมีสิมีอันหนึ่ง แล่นไวกว่าหมู่นะครับก็เป็นเกี่ยวกับวิธีการนี่แหละ นะครับแต่ตัวใดบอกว่า ไถแบบนี้แล้วเร็วเนี่ยเออ นะครับ คนกับเบิงดีเนี่ย เออกฐินบ่เอาไว้ <laughs> อึบนั่นออกไปเลย
มันบ่เป็นงามให้เว้ยสามารถเป็นงามสิดันง่าย
อืม ดันหมู่ไปพร้อม อืม แน่ไปแล้วยังลบมาอยู่ <laughs> เครือมันบ่ขาด
เหนือบน
เบิง เอากันนะ บ่ไปอีหลีบ่ ตัดเครือบ่ โอ้ยต่อหรือแม่นหยังน้อ บินวนๆ
เดี๋ยวว่าดิ
<laughs> มันต่อหรือแมงอีหยัง เอาไม้ยังค้างอยู่มัน กะภายใน ครึ่งเดือนแหละครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนเมษายนนี่ก็ มาเบิ่งได้เลยครับบัดนี้ ยอดเพิ่นสิออก จอดจอดดีขนาด ถ้าเป็นกิ่งขนาด ประมาณ ประมาณ ส่ำใดล่ะ บ่ใหญ่แรงนี่ก็ใช้ได้ดีครับสำหรับเครื่องน้อยนี่ ประมาณ ส่ำ น้อยกว่าข้อแขนจักหน่อยนี่ก็ได้อยู่ครับ
ไงก็ได้แต่ว่าต้องเป็นไม้สด
อืม
ไม้แห้งบ่ได้ครับเดี๋ยวตัวนี้
อ่าใหญ่แน่ก็ได้แต่ว่าต้องเป็นไม้สดว่าซั่นอ่า เสาร์วันที่สิบเจ็ดเอ้าสวนนี่มีบักม่วงแล้วครับบัดฮักก็เห็น เดี๋ยวแวะข้าวหนึ่ง โอ้จนเป็นหน่วยแล้วจังเห็น <laughs> เป็นลายเลยครับ แต่เหมือนอาจจะบ่สมบูรณ์ปานใด สี่หกแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด เห็นบ่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหน่วย เห็นปีแรกครับ โอ้ สวนไผ่เงินไผ่ทองมีบักม่วงเหรอครับ ทั่วไปบ่มีนะครับ เป็นกอไผ่กับบักม่วงหิมพานต์นะครับ
แบตเบิดแบตออน
อ่านะฮะกำลังได้ย่อง <laughs> ไปเครื่องทางกับเบสออนเลยครับ
ว่าเพราะว่าแบตไม่ได้ชาร์จไว้นะมัน
อืม
ถิ่มไว้
โอเคครับ อ่า ปิดวิดีโอไว้กับนี่เลยครับ
ส่วน
นี่พวกที่ตัดไปก่อนนะครับ เนี่ย
กำลังออกนี่มีอันนี้มาตัดเอาไปกินได้แล้ว
อืม เก็บได้แล้วครับนี่
ได้แล้วเยอะเลยนี่ก็เก็บได้แล้วครับ แต่ว่าเอาไว้กินกินซุปครับ
<laughs> โอ้สองต้นพุ่นตัวนี้ <laughs> ฮักก็เห็นอ่ะ ปูเราลักมา ปลูกไว้แต่ย่ำใดนะครับ
ไม่ได้ดันดินนี่ไปใส่นี่ไว้เนาะ
เห็นแต่เราเดินสายน้ำมานะครับ อ๋อโอเคครับ ลาไปกับบักม่วงนี่แหละครับมาครับ ตอนเช้าสิบสามนาทีนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตอนนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รถไถสายหวานนะครับ เอาเอาอีกจักหน่อยว่าแบดเบิดใหญ่จักหน่อยก็ได้ว่าจะเป็นไม้สดว่าสั่นเอาโชว์เบิ้งปึ๊บนั่นล่ะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ
ตั้งแขนโอเค